พระพุทธเจ้าทำไมจึงทำทุกกิริยาถึง6 ปี เป็นพระพุทธเจ้าแล้วต้องชดใช้กรรมด้วยหรือคะ
แม้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่พ้นกรรม เช่น บุพกรรมที่ทำให้การทำทุกกรกิริยาอยู่ถึง6 พรรษา ในกาลแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต เกิดเป็นพราหมานพ ชื่อว่าโชติปาระ โดยที่เป็นชาติพราหมณ์จึงไม่เลื่อมใสในพระศาสนา จึงกล่าวว่าการตรัสรู้ของสมณะโล้นจักมีมาแต่ที่ไหน การตรัสรู้เป็นของที่ได้โดยยากยิ่ง การทำทุกกรกิริยาอยู่ถึง6 พรรษา เพราะวิบากของกรรมนั้น บุพกรรมที่ทำให้ถูกกล่าวตู่และถูกด่า ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นนักเลงชื่อมุนาลิ พอเขาเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เท่านั้นก็ได้ด่าว่า ด้วยเหตุแห่งวิบากของอกุศลนั้นเขาจึงได้เสวยทุกข์ในนรกหลายพันปี บุพกรรมที่ทำให้ห่อโลหิต ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์และน้องชายเป็นลูกพ่อเดียวกัน เมื่อบิดาล่วงลับไปแล้ว พี่น้องทั้งสองนั้นทำการทะเลาะกัน เพราะอาศัยพวกทาสจึงได้คิดร้ายกันและกัน พระโพธิสัตว์กดทับน้องชายไว้ ด้วยความที่ตนเป็นผู้มีกำลัง แล้วกลิ้งหินทับลงเบื้องบนน้องชายนั้น พระวิบากของกรรมนั้นพระโพธิสัตว์จึงได้ไปเสวยทุกข์ในนรกหลายพันปี ในอนุภาพหลังสุดนี้ เมื่อได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้า พระเทวทัตจึงกลิ้งหินบดขยี้นิ้วหัวแม่เท้า บุพกรรมที่ทำให้นายขมังธนูพยายามฆ่า ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลหนึ่ง ในเวลาเป็นเด็กกำลังเล่นอยู่ที่ถนนใหญ่ เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเที่ยวบิณฑบาตอยู่ในถนนคิดว่า สมณะโลนี้จะไปไหน จึงเก็บเอาสะเก็ดหินขว้างไปที่หลังเท้าของท่าน หนังหลังเท้าขาดโลหิตไหลออก บุพกรรมที่ทำให้ถูกช้างนาลาคิรีทำร้าย ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นคนเลี้ยงช้างขึ้นช้างเที่ยวไปอยู่ เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในหนทางใหญ่ คิดว่าคนหัวโล้นมาจากไหน ทำให้ช้างของเราตกใจตื่นได้ ด้วยความขัดเคืองจึงบังคับช้างให้ทำร้าย ด้วยกรรมนั้นพระโพธิสัตว์จึงได้เสวยทุกข์ในอบายหลายพันปี บุพกรรมที่ทำให้ถูกผ่าตัดด้วยสัตรา ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ได้เป็นพระราชาในปัญจันตประเทศ พระโพธิสัตว์นั้นเป็นนักเลงด้วยอำนาจการคลุกคลีกับคนชั่ว จึงเป็นคนหยาบช้า อยู่มาวันหนึ่ง ถือมีดเดินเท้าเปล่าเที่ยวไปในเมืองได้เอามีดฆ่าฟันผู้ไม่มีความผิด ด้วยวิบากของกรรมอันลามกนั้น พระโพธิสัตว์นั้นถูกไฟไหม้ในนรกหลายพันปี เสวยทุกข์ในทุคติ มีสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นด้วยวิบากที่เหลือ
กรรมที่ทำให้ปวดศีรษะ ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นชาวประมง ในหมู่ชาวประมง วันหนึ่ง พระโพธิสัตว์นั้นกับพวกบุรุษชาวประมงไปยังที่ฆ่าปลา เห็นปลาทั้งหลายตาย ได้ทำความดีใจสะใจให้เกิดขึ้นในข้อที่ปลาตาย ด้วยกุศลผลกรรมนั้น พระโพธิสัตว์ได้เสวยทุกข์ในอบายทั้งสี่ แม้ได้บรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าโดยลำดับแล้ว ก็ยังได้เสวยความเจ็บป่วยที่ศีรษะ บุพกรรมที่ทำให้ปวดหลัง ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลคหบดี สมบูรณ์ด้วยกำลัง ได้เป็นคนค่อนข้างเตี้ย พระโพธิสัตว์ยกมวยปล้ำคนนั้นขึ้นแล้วหมุนในอากาศ เมื่อให้ตกลงมาบนภาคพื้นได้ทำลายกระดูกไหล่และให้ล้มลงด้วยวิบากของกรรม แม้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้เสวยทุกข์ มีการเสียดแทงที่หลังเป็นต้น บุพกรรมที่ทำให้ถ่ายด้วยการลงพระโลหิต หรือโรคบิด ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลคหบดี เลี้ยงชีพด้วยการเป็นหมอ เมื่อจะเยียวยาบุตรของเศรษฐีคนหนึ่ง แกล้งให้ยาเขาด้วยวิบากกรรมนั้น จึงเป็นโรคคือถ่ายเป็นเลือด บุพกรรมที่ทำให้กระหายน้ำ พระพุทธเจ้าตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ในกาลก่อน เราเป็นคนเลี้ยงโค โคไปเลี้ยง เห็นแม่โคกำลังดื่มน้ำขุ่นมัว จึงห้ามมัน ด้วยวิบากกรรมนั้น ในภพหลังสุดนี้ แม้เราจะกระหายน้ำ ก็ไม่ได้ดื่มน้ำตามความปรารถนา พระอานนท์ก็ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อกี้นี้เกวียนประมาณ500เล่ม ข้ามไปแล้วน้ำนั้นน้อยถูกล้อเกวียนบดขุ่น สัตว์โลกที่ชื่อว่ามนุษย์ เพราะเป็นผู้มีใจสูง เป็นมนุษย์แสนยาก เหมือนแผ่นดินมีมนุษย์ที่ไปเกิดเท่ากับดินที่ติดอยู่ในเล็บ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์จุติในพวกมนุษย์ แล้วกลับมาเกิดในพวกมนุษย์ มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว กลับไปเกิดในนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มีมากกว่า